ฟิร์นไหม ต่อถามเพื่อนๆในห้องด้วยน้ำเสียงกดต่ำ ใครจะไม่รู้ล่ะวะ หายไปแบบไม่มีร่องรอยเลยนะ เพื่อนคนหนึ่งพูดเบาๆพลางทำหน้าหวาดหวาดต่อกำหมัดแน่น เขายังจำได้ดีว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นหนึ่งในคนที่เจอเด็กผู้หญิงชุดซีด เป็นหนึ่งในคนที่เห็นก้องกำกระดิ่งแน่นก่อนตาย และตอนนี้มันเหมือนถึงตาของเขาแล้ว เพราะเมื่อคืนนี้ เขาฝันเห็นเฟิร์น เธอยืนอยู่กลางห้องเรียนเก่าหลังเดิม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาไร้แวว รอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นช้าๆ และเธอพูดเสียงเบาๆ ช่วยรับกระดิ่งไปหน่อยสิ ต่อสะดุ้งตื่น ใจเต้นแรง เขาหายใจหอบหนัก ก่อนที่จะได้ยินเสียงแว่วในห้อง เสียงกริ๊งกริ๊ง เขารีบหันไปมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่เลย